วันนี้ถึงแยกอำเภอเพ็ญแล้วนะครับ เรากำลังตั้งขบวนจะไปที่ อำเภอเพ็ญนะครับ รอสมาชิก นะฮะตั้งขบวนนะครับ พร้อมกันนะครับ แล้วก็ปั่นเข้าไปพร้อมกัน
แจ้งด้วยนะ วสองวสองด้านหลังมาหมดหรือยัง
กล่อมใจให้เจ้า
มาถึงจุด บริการนะครับของ คุณสสหลังนะครับอำเภอเพ็ญนะครับ เป็นบ้านคุณสสหลังทีมของเรา สุขสันต์วันเกิดพี่หมอเอียดด้วยนะครับวันนี้คงยาวกันนะครับ ท่านประธานอยู่นั่นนะฮะหล่อเลยฮะ
ใกล้สาวด้วย
ใกล้สาวด้วย ไปต่อครับไปถึงอำเภอเพ็ญครับ